ท่านผู้ฟังที่รัก ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ ขอเชิญท่านฟัง เรื่องหลอนลี้ลับ จากทุกสารทิศ โดย ที่นี่ผีดุ วันนี้เสนอตอน อิทธิฤทธิ์ พรายตานี เรื่องโดย คุณหน่อย แห่งช่อง บ้านไร่วังพยอม เรื่องนี้ มันเกิดขึ้นค่อนข้างนานมาแล้ว ที่บ้านไร่วังพยอมของคุณหน่อย ตั้งแต่สมัย ที่คุณหน่อยยังเป็นวัยรุ่นน่นแน่ คือวันหนึ่ง มีคนรู้จักกันกับคุณพ่อของคุณหน่อย ได้เอาหน่อกล้วยตานีมาให้กับคุณพ่อของคุณหน่อย ซึ่งท่าน ก็ได้ปลูกเอาไว้ในสวนกล้วยน้ำว้า ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับลำห้วยภายในไร่ โดยที่ไม่รู้ประวัติ หรือที่มาที่ไปของกล้วยตานีต้นนั้น มาก่อนเลย คุณพ่อท่านบอกว่า
ก็ปลูกเอาไว้ที่นี่แหละดีแล้ว จะได้ให้เขาคอยเฝ้าสวนให้เรา
แต่คุณแม่ของคุณหน่อยนั้น ท่านไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่นัก
เอามาปลูกทำไมก็ไม่รู้ มันไม่ดีหรอกนะ
แต่ในที่สุด คุณพ่อก็ปลูกกล้วยตานีต้นนั้นไว้ในสวนจนได้ ต่อมา กล้วยตานีต้นนั้น ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนตั้งเป็นกอใหญ่ ซึ่งหลังจากที่กล้วยตานีต้นนั้น โตเต็มที่ ก็เริ่มมีเสียงเล่าเสียงลือขึ้นมาว่า คนที่ไปอาบน้ำในลำห้วย หรือเก็บผักในบริเวณนั้น ทั้งเวลาเช้า เย็น หรือกลางคืน ต้องพบเจอกับผู้หญิงสาวสวยผมยาว มาเดินอยู่ในสวนตลอดเวลา จนผู้คนต่างก็ร่ำลือกันไปว่า อาจจะเป็นพี่ชายของคุณหน่อย คนใดคนหนึ่ง ที่อาจจะพาเมียมาแอบซ่อนไว้ในสวนแน่ๆข่าวลือนั้นเริ่มแพร่สะพัดออกไป จนหนาหูขึ้นเรื่อยๆในที่สุด ข่าวลือนั้นก็ไปถึงหูคุณพ่อของคุณหน่อย ซึ่งคุณพ่อ ก็ออกมาแก้ข่าวว่า ไม่มีเรื่องแบบนี้แน่ๆแต่ทว่า ก็ยังมีคนเห็นผู้หญิงสาวสวยคนนั้น ในสวนอยู่เนืองๆแถมในบางครั้ง มีคนแอบเข้ามาเก็บลูกมะพร้าวแก่ๆ ที่ร่วงหล่นอยู่ในสวน ก็ต้องพบเจอกับลูกมะพร้าวที่ร่วงตุบลงมาจากบนต้น แต่ทว่า พอเดินไปดู กลับไม่มีลูกมะพร้าวลูกนั้น หรือบางครั้งเห็นชัดๆเลยว่า ลูกมะพร้าวร่วงลงมา ก็วิ่งตามไปเก็บ และหิ้วก้านหมวกของมะพร้าวลูกนั้นขึ้นมา แต่ทว่า มันกลับกลายเป็นหัวคนไปซะงั้น สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านที่เข้ามาในสวนเป็นอย่างมาก ซึ่งชาวบ้านบางคน ก็ถึงกับร่ำลือไปว่า คุณพ่อของคุณหน่อยนั้น เลี้ยงผีไว้เฝ้าสวนเลยทีเดียว ซึ่งคุณพ่อก็เลยเกิดความสงสัยว่า ผู้หญิงในสวน ที่ชาวบ้านหลายคนได้พบเห็นมานั้น อาจจะเป็นผีตานีก็ได้ ก็เลยมีความคิดว่า จะไปถามต้นกล้วยตานีนั้นให้รู้เรื่อง ซึ่งคุณแม่ของคุณหน่อย ก็บอกว่า ให้โค่นทิ้งไป แต่พ่อก็บอกว่า ต้องไปถามดูก่อน ในวันหนึ่ง คุณพ่อของคุณหน่อย ก็นำเอาข้าวไปถวายพระที่วัด เพราะที่บ้านไร่วังพยอมของคุณหน่อยนั้น พระเดินมาบิณฑบาตไม่ถึง หลังจากกลับจากวัดแล้ว คุณพ่อ ก็ชวนคุณหน่อยเข้าไปในสวน แกบอกว่า จะพาไปหานางตานีในสวน ซึ่งด้วยความอยากรู้อยากเห็น คุณหน่อยจึงรีบตามคุณพ่อไปทันที โดยไม่ลังเล พอไปถึงที่กอของต้นกล้วยตานีนั้น คุณพ่อ ก็บอกกับต้นกล้วยตานีว่า ให้เตรียมรับส่วนบุญกุศล จะได้มีบุญ แล้วคุณพ่อ ก็กรวดน้ำแผ่เมตตา ให้กับนางตานี ซึ่งขณะที่คุณพ่อกำลังกรวดน้ำให้กับนางตานีอยู่นั้น คุณหน่อย ก็ได้สังเกตเห็นว่าที่โคนต้นกล้วยตานีต้นใหญ่นั้น มีเงาลางๆของผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งพนมมืออยู่ ซึ่งพอเห็นดังนั้น คุณหน่อยก็ถึงกับลุกกระโดดพรวดมากอดคอของคุณพ่อ ด้วยความหวาดกลัวในทันที คุณหน่อยก็ร้องถามคุณพ่อว่า พ่อเห็นอะไรไหม ซึ่งคุณพ่อ ก็เอ่ยออกมาว่า
ถ้าอยู่ด้วยกันก็ช่วยกันดูแลไร่สวนนะแต่อย่าไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนล่ะ มันจะเป็นบาปติดตัว จะไม่ได้ไปผุดไปเกิด แล้วถ้ามีใครในครอบครัวมีอันตรายอะไร ก็ให้มาช่วยกันนะ
แล้วพ่อก็กลับบ้าน จากวันนั้น ก็มีเหตุการณ์ผีตานี หลอกคนในสวนกล้วยไม่เว้นแต่ละวัน จนหนักเข้า ก็ไม่มีใครกล้ามาขโมยมะพร้าวกับผัก ที่ปลูกไว้ในสวนอีกเลย จนกระทั่ง เหตุการณ์ล่วงเลยมา จนถึงปี 2535 วันหนึ่ง ก็มีคำสั่งด่วนมากๆจากศูนย์รับน้ำนมโคดิบ ให้คุณหน่อยไปเข้ารับการอบรม ที่วิทยาลัยเกษตรลพบุรี เป็นเวลา10 วัน คำสั่งเหมือนสายฟ้าแลบ คุณหน่อยเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋ารอไว้ จากนั้น ในเวลา4 โมงเย็น รถตู้จากศูนย์รับน้ำนมโคดิบ ก็เข้ามารับคุณหน่อย การเดินทางจนกว่าจะถึง ก็ปาเข้าไปถึง2 ทุ่มกว่าๆโดยที่ไปกันทั้งหมด7 คน เป็นผู้หญิง4 คน และผู้ชาย3 คน พอไปถึง แม่บ้านที่วิทยาลัย ก็ทำอาหารให้กับคณะของคุณหน่อยได้ทาน แต่ทว่า คุณหน่อยก็จำฝังใจกับอาหารมื้อนั้นไม่เคยลืม มาจนถึงทุกวันนี้ โดยที่เมนูอาหารในวันนั้น ก็คือ ต้มยำขาหมูกับไข่เจียวแสนอร่อย แต่ทว่า ต้มยำขาหมูที่ว่านั้นก็คือ ไส้อ่อนของต้นกล้วยตานีนั่นเอง อาหารมื้อนั้นของทุกคน ก็เลยต้องเป็นไข่เจียว และที่ทำให้อารมณ์ของทุกคน ขึ้นแบบสุดๆก็คือแม่บ้านที่มาทำอาหารให้พวกเรากินนั้น พูดจาแบบ ป๋าไม่แดกอีกต่างหาก
นี่ก็ดึกเดินค่อนคืน เลยเวลามาตั้งเยอะแล้ว ยังจะต้องมานั่งอดหลับอดนอนทำกับข้าวให้แดกอีก ทำอะไรให้แดกก็แดกไปเหอะ
คุณหน่อยซึ่งในตอนนั้นยังอยู่ในช่วงวัยรุ่น ก็มีอารมณ์โกรธมากๆแต่ก็ต้องเก็บอารมณ์นั้นไว้ หลังจากกินข้าวเสร็จ ก็มีคนพาทุกคนไปที่เรือนรับรอง เพราะว่า ห้องพักที่อื่นนั้นเต็มจนหมดแล้ว เหลืออยู่แต่ที่เรือนรับรองหลังนี้เท่านั้น เมื่ออาบน้ำเสร็จ ก็เข้าห้องนอน ซึ่งนอนกันที่ห้องเดียวกันทั้ง4 คน แต่มันดูแปลกๆที่ห้องนอนมีถึง5 ห้อง แต่ทว่า ประตูมันจะถึงกันหมดทุกห้อง คุณหน่อยเลยต้องมานอนที่ห้องใหญ่ แล้วก็คิดว่า มานอนแค่10 วัน คงไม่เป็นไรหรอกนา คืนแรกผ่านไป โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทว่า พอคืนที่สอง ก็มีเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้น คือมีคนเดินไล่ไขกุญแจ ตั้งแต่ห้องชั้นล่าง จนมาถึงห้องชั้นบน ที่คุณหน่อยและเพื่อนๆผู้หญิง นอนพักกันอยู่ คุณหน่อยซึ่งแอบดู ก็ได้เห็นว่า เป็นผู้ชายร่างใหญ่ถึง3 คน คุณหน่อยและเพื่อนๆ ต่างก็กลัวกันเป็นอย่างมาก พยายามมองหาสิ่งของในห้องนั้น ที่อาจจะพอใช้เป็นอาวุธ ป้องกันตัวได้มั่ง ในกรณีถ้าเกิดว่า คนพวกนั้นบุกพังประตูเข้ามา จะได้ซัดกันสักตั้ง แต่ก็ไม่มีอะไรสักอย่างในห้องนั้น มันโล่งไปหมด แต่คุณหน่อย ยังพอที่จะอุ่นใจอยู่บ้าง เพราะเธอมีมีดสนาม ที่ผูกติดไว้ที่ขา แล้วใช้ขากางเกงคลุมไว้อยู่เล่มหนึ่ง แต่ทว่า คนพวกนั้น ก็ไม่ได้บุกเข้ามา และก็พากันกลับไป ซึ่งคืนนั้น คุณหน่อยและเพื่อนๆ ก็แทบจะไม่ได้หลับกันเลย เพราะความที่กลัวว่า ผู้ชายกลุ่มนั้น จะย้อนกลับมาอีกนั่นเอง เหตุการณ์ก็ดำเนินมาจนถึงในคืนที่3ขณะนั้นเป็นเวลา5 ทุ่ม บรรดาเพื่อนๆของคุณหน่อย ต่างก็พากันนอนหลับไปหมดแล้ว มีเพียงคุณหน่อยคนเดียวเท่านั้น ที่ยังไม่หลับ เพราะเธอคิดระแวงระวัง และกลัวว่า คนพวกนั้นจะเข้ามาอีก และแล้ว สิ่งที่เธอคิดไว้ ก็เป็นความจริงขึ้นมา คราวนี้มันไขกุญแจเข้ามา ทางประตูที่อยู่ติดกับห้องน้ำคุณหน่อยได้แต่คิดในใจว่า เวรกรรมอะไรกันหนอ ที่เธอต้องมาผจญกับคนชั่วๆพวกนี้ ในขณะที่กำลังทำท่าว่า จะเข้าตาจนอยู่นั้น ในตอนนั้น คุณหน่อยก็คิดถึงพ่อเป็นอย่างมาก ถ้ามีพ่ออยู่ด้วย คงไม่มีไอ้หน้าไหน กล้าที่จะทำเรื่องชั่วๆแบบนี้แน่ ในขณะที่คุณหน่อย กำลังคิดถึงพ่ออยู่นั้น พลันก็มีเสียงดังโครมเกิดขึ้น ที่ตรงประตูห้อง คุณหน่อยหันขวับไปทางเสียงนั้นทันที คุณพระช่วย สิ่งที่คุณหน่อยได้เห็นนั้น ก็คือร่างของผู้ชายตัวใหญ่คนหนึ่ง ที่ลอยขึ้นไปดิ้นเร่าๆและส่งเสียงร้องลั่นอยู่บนอากาศ ที่สูงจนเกือบจะถึงเพดานห้อง แต่สิ่งที่ทำให้คุณหน่อยตกใจจนหัวใจแทบจะหยุดเต้น มากกว่านั้นก็คือ ที่ตรงนั้นมีร่างของผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง ยืนหันหลังให้เธออยู่ ผู้หญิงปริศนาคนนั้น เธอแต่งกายด้วยผ้าสบายเฉียงสีเขียว และนุ่งผ้าซิ่นสีเขียวเช่นเดียวกัน พอเริ่มจะหายจากอาการตกตะลึง และพอจะตั้งสติได้ คุณหน่อย ก็รีบปลุกเพื่อนๆทันที หลายคนต่างสะดุ้งตื่นขึ้นมา และเมื่อได้เห็นเหตุการณ์นั้น ต่างก็ตกใจจนตัวสั่น และก็โผล่เข้ามากอดคุณหน่อย ด้วยความตกใจ หลายคนระล่ำระรักถามคุณหน่อยว่า มันเกิดอะไรขึ้น แต่ก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่ง ที่นอนหลับไม่รู้คูไม่ตื่น ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่น และแล้ว คุณหน่อยก็ได้เห็นว่า ผู้หญิงปริศนาคนนั้น ใช้มือข้างขวาของเธอ ยกร่างของผู้ชายตัวใหญ่คนนั้น ที่กำลังดิ้นกระเดวกระเดวแหกปากร้องลั่นอยู่นั้น ขึ้นจนสุดแขน แล้วก็เหวี่ยงร่างของผู้ชายคนนั้น ฟาดลงไปตรงหัวบันไดดังโครมใหญ่ ร่างนั้น กลิ้งหลุนๆลงไปยังพื้นห้องชั้นล่าง แล้วก็พยายามตะเกียกตะกายลุกขึ้น แล้วก็วิ่งกระโผกกระเพกออกไปจากตรงนั้นทันที และแล้ว ผู้หญิงปริศนาในชุดไทยสีเขียวนั้น ก็หันหน้ามาทางคุณหน่อยอย่างช้าๆแล้วก็เอ่ยบอกกับคุณหน่อย ด้วยน้ำเสียงที่เย็นยะเยือกขึ้นมาว่า รีบไปนอนซะ พรุ่งนี้พวกเธอจะได้อยู่ที่นี่ อีกแค่ครึ่งวัน พรุ่งนี้บ่ายๆจะมีรถมารับกลับบ้านกันแล้ว แล้วร่างของผู้หญิงปริศนาคนนั้น ก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาของทุกคน ซึ่งคุณหน่อย และเพื่อนๆต่างก็ตกตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็น แล้วก็งงๆว่า จะเป็นไปได้ยังไงนะ เพราะกำหนดการอบรมมีถึง10 วัน แต่นี่เพิ่งจะ3 วันเท่านั้นเอง เช้าวันรุ่งขึ้น คุณหน่อยและเพื่อนๆก็พากันไปกินอาหารเช้าที่โรงอาหาร ก็ได้ยินแม่ครัว และคนแถวนั้น พูดโจทย์ขานกันว่า เมื่อคืนนี้วิทยากรที่มาให้การอบรมคนนั้น มาทำอะไรก็ไม่รู้ ที่เรือนรับรอง แล้วก็วิ่งออกไป โดนรถชนตายตรงหน้าทางเข้าวิทยาลัยนั่นเอง ซึ่งคุณหน่อยที่ได้ฟังดังนั้น ก็รู้ได้ทันทีว่า ผู้ชายร่างใหญ่ที่พยายามจะบุกเข้าไป ที่ห้องของเธอและเพื่อนๆแต่กลับถูกผีนางตานี ปรากฏกายเข้ามาขัดขวาง และจัดการทำร้ายและหลอกหลอน จนต้องวิ่งล้นลานออกไป จนถูกรถชนตายนั้นเป็นใคร ในเมื่อวิทยากรตายไปแล้ว การอบรมก็ต้องยุติลง และบ่ายวันนั้น ทุกคนก็ถูกส่งกลับบ้าน ด้วยรถตู้ของศูนย์รับน้ำนมโคดิบคันเดิม ที่ไปรับมานั่นแหละ และบ้านของคุณหน่อย และเพื่อนๆอีก3 คน ที่มาด้วยกันนั้น ก็ดันอยู่กันคนละหมู่บ้านอีกต่างหาก และคนขับรถ ก็ไปส่งเพื่อนคุณหน่อย คนที่อยู่หมู่บ้านไกลที่สุดก่อน แล้วก็ทยอยส่งออกมา จนเหลือแต่คุณหน่อย ที่อยู่หมู่บ้านใกล้ที่สุด แต่ทว่า พอรถมาถึงบ้านไร่ของคุณหน่อย แทนที่คนขับรถจะจอดส่ง แต่ก็ขับเลยออกไปอย่างตั้งใจ คุณหน่อยจึงโวยวายขึ้นมา เมื่อเห็นว่า คนขับรถมีเจตนาที่ไม่ดีต่อเธอเสียแล้ว ทำอย่างนี้หมายความว่าไงเนี่ย อยากตายอีกคนหรือไง ครั้นแค่พอสิ้นเสียงของคุณหน่อย ที่ร้องออกมาเท่านั้น สิ่งมหัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้นอีกครั้ง รถที่กำลังวิ่งอยู่นั้น ก็เบรกพรืดอย่างกระทันหัน แล้วก็หมุนย้อนกลับ วิ่งไปทางไร่ของคุณหน่อย ด้วยตัวของมันเองอย่างอัตโนมัติ ทั้งๆที่เลยมาถึง4 กิโลเมตรกว่าแล้ว พอถึงทางเข้าบ้านไร่ของคุณหน่อย รถก็จอดลง คุณหน่อยรีบลงจากรถ และรีบเดินเข้าบ้านไร่ทันที พ่อของคุณหน่อย ซึ่งยังเลี้ยงวัวนมอยู่ข้างทาง ก็เอ่ยถามขึ้นว่า
อ้าว ทำไมกลับก่อนกำหนดล่ะลูก เพิ่งไปได้แค่3 วันเองนี่นา แล้วใครมาส่งล่ะ พ่อเห็นรถคันนี้วิ่งผ่านไปแล้ว แล้วก็วิ่งย้อนกลับมา มันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆใช่ไหมเนี่ย
ซึ่งคุณหน่อย ก็เล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ให้พ่อฟัง หลังจากนั้นสักพักใหญ่ ก็มีเสียงไซเรนของรถตำรวจ และรถกู้ภัยวิ่งผ่านไป ทางที่รถตู้คันที่เพิ่งจะย้อนกลับมาส่งคุณหน่อย วิ่งกลับไปนั่นเอง ซึ่งคุณหน่อย มาทราบภายหลังว่า รถตู้คันนั้น ไปประสบอุบัติเหตุ คว่ำลงข้างทาง จนรถพังยับเยิน และคนขับก็เสียชีวิตคาซากรถ อย่างน่าสยดสยอง เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากคุณพ่อ กลับจากไปใส่บาตรที่วัด แล้วก็ชวนคุณหน่อย เข้าไปที่สวนด้วยกัน พอเดินไปที่กอกล้วยตานี ซึ่งบัดนี้ มันแห้งเหี่ยวลงไปจนเหลืองไปหมดทั้งกอ คุณพ่อ ก็เลยเอ่ยถามกับกอกล้วยตานีนั้นขึ้นว่า
แม่ตานี แม่ตานียังอยู่ไหมนะ
แต่ก็เงียบกริบ ไม่มีเสียงตอบรับหรือเงาวูบวาบ ที่เคยเห็นใดๆทั้งสิ้น พอกลับมาที่บ้าน พ่อก็บอกกับแม่ว่า
กล้วยตานีเหี่ยวไปหมดทั้งกอเลยอ่ะ สงสัยจะไปแล้วล่ะ
ซึ่งแม่ของคุณหน่อย ก็พูดขึ้นมาว่า
ฉันไปบอกผีนางตานี ว่าคนก็อยู่ส่วนคน ผีก็อยู่ส่วนผีอย่ามาเกี่ยวข้องกัน เพราะฉันไม่กลัวผีและไม่เคยนับถือผี ฉันนับถือพระ ไปให้พ้นเลยอย่ามาอาศัยอยู่แบบนี้
ซึ่งผีนางตานี คงจะเสียใจ หรือไม่ ก็เพราะผีนางตานี ไปทำร้ายคน ที่คิดร้ายกับคุณหน่อย จนถึงแก่ความตายไปถึง3 คนก็เป็นได้ เธอถึงได้ละทิ้งจากกอกล้วยตานี ที่เธอเคยสิงสถิตอยู่นั้นไป ซึ่งเมื่อหวนคิดถึงเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นมานั้นทีไร คุณหน่อยก็อดที่จะนึกขอบคุณผีนางตานีตนนั้นไม่ได้ ที่ตามไปช่วยคุ้มครองเธอ ให้รอดปลอดภัย จากเงื้อมือของคนร้ายมาได้อย่างปลอดภัยในคราวนั้น ท่านผู้ฟังที่รัก อิทธิฤทธิ์พรายตานี เรื่องโดย คุณหน่อย แห่งช่องบ้านไร่วังพยอม ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตามเรื่องใหม่ของเราต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก ที่นี่ผีดุ สวัสดี ครับ